เริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับ เริ่มแรกให้ยืนตัวตรงนะ จากนั้นครับผมมือขวาชี้ไปทางด้านขวาซ้ายชี้บนนะครับ พร้อมกับย่อยืด จังหวะจะเป็นและ 1 นะครับ และสลับครับผมชี้ซ้ายและ 2 และบิดข้อมือนะครับ ไปทางด้านซ้ายทั้งสองข้างนะที่ 3 นะครับ จากนั้นย่อตัวลงทิ้งสะโพกซ้ายมือขวา แตะแขนซ้ายนะครับ อยู่ด้านหลังศีรษะเลยที่ 4 และค่อยๆไต่ครับผมไปทางด้านซ้ายที่ 5 และหยุดที่ 6 นะครับ จากนั้นกระโดดนะครับ พร้อมกับดึงแขนขวานะที่ 7 และกระโดดเร็วอีก 2 ครั้งครับผมที่ 8 และสะบัดมือลงโยกตัวไปทางด้านขวานะครับเตะขาซ้าย 1 สลับครับผม 2 และชิดนะครับ พร้อมกับยกไหล่ขวาเลยที่ 3 สะโพกนะครับก็จะย่อลงไปทางด้านซ้ายเล็กน้อยนะครับ และเก็บอีกครั้งที่และ 4 และกระโดดนะครับกางแขนกางขาสะบัดหน้าขึ้นเลยที่และ ค้าง 5 นะครับ และบิดแขนครับผมที่ และ 6 นะครับผมหัวก็จะเอียงตามด้วยนะ และกางแขนครับผมที่ 7 หันขวาที่และ มือขวาจับหัว มือซ้ายเท้าเอวนะครับ จากนั้นให้บิดนะครับปลายเท้านะไปทางด้านซ้ายนะครับ เข่าก็จะชี้ไปทางด้านซ้ายนะครับที่ และเอามือนะครับประกบทางด้านซ้ายนะครับที่8และดึงเข้ามาครับผมอยู่ที่ท้องนะที่ 1 พร้อมกับเดินย่ำที่ 2 3 4 และกระโดดนะครับผมกางแขนกางขาที่ 5 พร้อมกับหัวสะบัดไปทางด้านซ้าย และหมุนหยุดที่ 6 นะครับ และค้างไว้รอจังหวะครับผมมือขวา มาประกบที่ซ้ายที่จังหวะที่ 7 นะครับ และยืดตัวตรงกางแขนที่และสลับครับผมมือซ้ายชนมือขวาที่ 8 จากนั้นครับผมกระโดดมือซ้ายอยู่ตรงคอนะครับช้า 1 และค่อยๆนะครับลูดไปทางด้านซ้ายนะครับผมที่ 2 และยกขึ้น 3 และสะบัดลงครับผมพร้อมกับย่อลงกลางขาเอียงคอด้านซ้ายครับผมที่ 4 และกระโดดขึ้นตัวตรง 5 และเก็บแขนเร็วครับผมมือขวาชูขึ้นเลยที่ 6 ลงที่ และปาดด้านซ้ายครับผมที่ 7 และปาดด้านขวาที่และ ชี้ไปข้างหน้า8เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับลองนับจังหวะเร็วขึ้นดูกันบ้าง เตรียมพร้อมครับ stand by 5 6 7 และชี้ที่ 1 ซ้าย 2 บิดที่ 3 ลง 4 ไป 5 หยุด 6 ดึงกระโดด 7 เร็ว 8 โยก 1 2ไหล่3และ4ขึ้น5และบิด6ออก7และหัว8ดึง1เดิน2 3กระโดดออก5 6เก็บ7และ8กระโดดครับ1ลูก2 3ลง4ขึ้น5มือ6เร็ว7ชี้8เรียบร้อยครับผมที่นี้นะครับเดี๋ยวแบ่งออกเป็น2ฝั่งให้ถึงด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูบ้างถ้าพร้อมแล้ว ไปเลย โอเคครับผมยืนนิ่งๆนะ ชี้ขวาเลยที่1ซ้าย2บิด3ย่อ4เดิน5 6คอ7กระโดดเร็ว8โยก1 2บิด3และ4ขึ้น5บิด6ออก7และ8ดึง1 2 3กระโดดเลย5 6ซ้าย7กลางขวากระโดด1 2 3ย่อ4ขึ้น5ขึ้น6และ7ชี้8เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับและก็จบที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลง The Dead Dance นะครับของ Lady Gaga นะครับเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง Wednesday นะครับผมบอกเลยว่าเพลงนี้นะฮะโอ้โหเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับทั้งในซีรีส์แล้วก็ใน MV เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองฝึกเต้นนะก็สามารถฝึกได้ตลอดเลยนะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะไม่ค่อยได้ทำคลิปวิดีโอยาวเลยนะครับทำแต่ช็อตวิดีโออย่างเดียวเลยนะฮะสำหรับใครนะครับอยากจะลองฝึกก็สามารถฝึกกันได้เต้นไม่ได้เต้นไม่ทันย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับแต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเหมือนเดิมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย ตัวน่ารัก